สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวิดีโอพูดเกี่ยวกับการเขียนคิ้วนะคะ เป็นการเรียนที่ MTI ครั้งที่ ห้า ของพิมค่ะ ถ้าคุณอยากทราบว่าเนื้อหาที่พิมไปเรียนมาบ้างนั้น สรุปออกมาเป็นยังไงบ้างแล้วติดตามชมได้เลยค่ะ ก่อนอื่นมาดูอุปกรณ์กันนะคะกันอุปกรณ์อย่างแรกที่อยู่ใน list เลยนะคะ ที่ครูให้มากรรไกรค่ะกรรไกรใช้ในการเล็มอะไรอย่างนี้ทั้งต่างๆ แบบตรงแบบว่าปลายคิ้วตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ครูบอกคือว่าไม่ได้ว่าควรจะต้องมีกรรไกรแบบเดียวนะคะ ที่ใช้ในการเล็มคิ้วได้สิ่งที่สำคัญก็คือว่ากรรไกรมันควรจะต้องฟิตพอดีกับช่วงมือเราเพราะถ้ามันไม่พอดีแล้วเนี่ยแล้วก็ เราอาจจะตัดพลาดตัดอะไรอย่างนี้ได้และอย่างคือเวลาเลือกกรรไกรอย่าให้หัวมันแหลมนิดขนาดนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ระวังมากพอเนี่ยมันอาจจะแบบ ทิ่มใบหน้าได้เลยประมาณนี้นะคะสิ่งที่สองคือแป้งฝุ่นค่ะ หลังจากที่เวลาที่ตัดเล็มหรืออะไรอย่างนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะมันอาจจะแบบมีร่วงก็เหมือนเวลาไปตัดผมที่เขาต้องเอาแป้งมาแบบปัดๆอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็แปรงพู่กันต่างๆที่ใช้ในการ เขียนคิ้วนะคะ หัวก็จะไม่ต้องให้ใหญ่มากนะคะ แบบว่าพื้นที่นิดเดียวเองตรงนี้นะคะ แล้วก็มีสำลี cotton bud อะไรอย่างนี้ต่างๆสำลีเก็บไปละมี cotton bud ให้โชว์นิดนึงนะคะกบเหลาดินสอนะคะสำหรับบางทีที่เราใช้ ดินสอเขียนคิ้วนะคะ ไม่ได้ใช้เป็นแบบฝุ่น แล้วก็มีดินสอเขียนคิ้วแน่นอนตัวพิมเองมีสองอันที่เป็นอันประจำอันโปรดนะคะ มีของ Dior กับของ Skin Food นี่แล้วก็มี cake liner ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้เป็นดินสอแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ cake liner ได้นะคะ โดยสีที่ใช้เวลาเขียนคิ้ววันนั้นเนี่ยคือใช้สีนี้ กับสีนี้นะคะ ผสมกันไปผสมกันมานะคะ จริงๆก็พิมพ์ว่าสีสีนี้ก็โอเค แต่อันนี้อาจจะส้มไปนิดนะคะ อันนี้ก็จะเบรกให้อันนี้มันอ่อนลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือใช้แปรงเนี่ยจุ่มปืดลงไปในการ ค่อยๆเขียนนะคะ แล้วก็จะมาถึงมาสคาร่าเจลนะคะ คือเป็นแบบว่าเจลที่ช่วยย้อมสีคิ้ว มาละสีคิ้วเหมือนอำเภอสีคิ้วนะคะ โอเค ก็อย่างพิมพ์ตรงนี้วันนี้พิมพ์ก็ลงมานะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยตรงหัวคิ้วพิมพ์ตรงนี้เนี่ยจะมีเส้นคิ้ว ปกติธรรมดาพิมพ์ซึ่งมันจะเป็นสีดำนะคะ วันนี้พิมพ์ก็ลงมาด้วย แล้วก็แหนบสำหรับเวลาที่มันยังมีเส้นที่แบบกวนรบกวนจิตใจมากก็ ถอดมันออกมาเลยเนาะ แล้วก็โลชั่นนะคะ โลชั่นหรือว่าครีมเนี่ยเอาไว้สามารถเวลาที่เวลาแบบกันแล้วโกนแล้วแบบมันโอ้มันแสบโอ้มันโดนอะไรเงี้ยนะคะมา <laughs> มาลงให้แบบว่าบรรเทาอาการนิดนึง แล้วก็แอลกอฮอล์สำหรับโอเค ไม่ว่าจะเป็นล้างทำความสะอาดอุปกรณ์หรือว่า ถ้าเกิดว่าไป บาดโดนหน้าผู้อื่นขณะที่เราทำเนี่ยนะคะเอ๊ะมีโกนบอกหรือยังคือตัวพิมเองไม่ได้มีไอ้ที่แบบ ไอ้ที่กันคิ้วแบบที่เป็น ไฟฟ้านะคะพิมก็เลยเลือกใช้ที่จะเป็นแบบนี้นะแบบที่เป็นมีดโกนแต่แบบที่มีกาดเห็นไหมคะด้านล่างจะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนฟันๆมันทำให้ไม่บาดมือไม่บาดนะคะ เพราะมันมีกาดอยู่แต่ว่ามันจะสามารถที่จะกันขนให้กระเด็นหลุดออกไปได้นะคะพวกนี้ก็หาซื้อได้ตามพวกร้าน beauty และหลายเนี่ยสองสองอันหกสิบบาทอะไรเงี้ยในร้านหกสิบบาทก็มีขายนะคะ เอาล่ะมาถึง พิมจะไม่ได้พูดถึงการปิดคิ้วนะ เพราะมัน advance ไปนิดนึงสำหรับตัวเองนะคะสำหรับรูปทรงของคิ้วนะคะ ก็คือจะมีรูปทรงทั้งหมด หก รูปทรงหลักๆนะคะ คือคิ้วโก่งเดี๋ยวเอาอะไรมาชี้ดี คิ้วโก่งคือประเภทที่แบบว่าเหมือนคิ้วตกใจ <laughs> คิ้วโก่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีแบบว่าแนวที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีส่วนหักของคิ้วที่เห็นได้ชัดนะคะ อย่างพิมพ์วันนี้เนี่ยพิมพ์พิจารณาตัวเองแล้วพิมพ์รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นลักษณะออกรูปคิ้วโค้งซะมาก คือถึงคิ้วจะดูโก่งสูงขึ้นไป แต่ว่ามันไม่มีมุมที่ชัดเจนนะคะ มีแต่ว่าโอเค จุดที่สูงที่สุดของคิ้วตรงไหน แต่ว่ามันไม่ได้แบบดูแบบว่าเป็นแบบอย่างเงี้ย ครูเอล่าเดวิลแบบว่ามีมุมหักสุดขีดขนาดนั้นนะคะ ก็คือมีคิ้วโก่ง คิ้วโค้ง คิ้วยาวคือประเภทแบบว่าหัวคิ้วอยู่นี่ หางคิ้วไปจบแถวนู้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีประเภทคิ้วสั้นแบบ คิ้วแบบท่านโชกุนน่ะ เคยดูไหมอีคิวอะ <laughs> คิ้วสั้นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเอ่อ คิ้ว คิ้วตรง ประเภทแบบว่าไม่มีไม่มีงองอไม่มีโค้งไปนะคะ คิ้วตรงปึ๊ด เหมือนเอาแปรงวาง แล้วก็ทรงที่พิมคิดว่านะคะ ด้วยด้วยตัวเองนะคิดว่ายากที่สุดในการแต่งคิ้วตก เหมือน <laughs> สงสัยอะไรตลอดเวลา เหมือนแบบอะไรอย่างเงี้ย คนที่พิมเห็นนะ คิ้วตก คือที่สามารถทำแบบให้หัวคิ้วมันชี้แล้วก็หางคิ้วตกมาอย่างนี้ได้นะ ชมพู่หรืออะไรเนี่ยที่ออกรายการตลกตลกนะคะ ก็สำหรับคิ้วเนี่ยนะคะ สัดส่วนของคิ้ว พิมจะขออธิบายนึงคือมันจะมีคิ้วที่เป็นรูปแบบคิ้วที่เขาเรียกว่าคิ้วในอุดมคติก็คือ วิธีการดูคิ้วนะคะ คือว่าหัวคิ้วเนี่ยควรจะเริ่มจุดเดียวกันกับหัวตา แล้วก็หางคิ้วเนี่ยควรจะจบโดยที่เอาเนี่ยค่ะวัดแนวจากปีกจมูกด้านนอกขอบตาด้านนอกนะคะ ให้วางแปรงลงไปบนผิวหน้าเลยนะ ไม่เป็นแบบว่ามาวางลอยๆวางลงไปเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ไล่ไป เห็นไหมว่าคิ้วพิมพ์ปลายสุดท้ายมันจบอยู่ตรงนี้พอดีนะคะ สองข้างเหมือนกัน เห็นไหม นะคะ แล้วก็สำหรับช่วงระดับแนวนอนนะคะ ของหัวคิ้วกับหางคิ้วเนี่ย ถ้าเป็นไปได้คือเท่ากัน เห็นไหม คือเพราะนั้นเนี่ยบางทีอะความโก่งแล้วแบบดูเหมือนไม่โก่ง แต่พออย่างนี้ปุ๊บ พอเราวางปุ๊บใช่ไหมคะ เราจะเห็นเลยว่าช่วงตรงนี้มันมีความสูงขึ้นไป ยิ่งมันสูงมากมันก็จะยิ่งโก่งมาก นะคะ นี่คือคิ้วสำหรับคิ้วในอุดมคติสิ่งที่เขาพูดถึงมันก็จะหมายความว่าอย่างนี้ค่ะ พิมจะวาดดูเลยนะ เอาสีขาวลงนะคะ ก็คือว่าคิ้วเนี่ยมันควร ถ้าเป็นอุดมคตินี่มันจะแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ ความยาวของคิ้วทั้งหมด หารสาม โดยที่ช่วงที่โก่งที่สุด คือช่วงข้างหลังเนี่ยควรจะเป็นหนึ่งส่วน ข้างหน้าควรจะเป็นสองส่วน คือเรียกว่าหนึ่งต่อสองนั่นเองนะคะ เขียนในบนหน้าเลยเห็นไหมเนี่ยหนึ่งต่อสองควรจะเป็นหนึ่งต่อสองแบบนี้นะคะ สำหรับ วิธีการเขียนคิ้วเนี่ยนะคะ step ในการเขียนคิ้วก็คืออย่างแรกปัดคิ้วคือคือแปรงอย่างนึงที่มันจะมีในการเขียนคิ้วนะคะคือแปรงแบบนี้นะเพื่อที่จะแบบว่าหวีแนวคิ้วของเราออกไปนะคะคือ step แรกคือปรับรูปคิ้วก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็น ตัด กันโกนถอนนะคะให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วเราก็แปรงให้ดีใน step ที่สองก็คือหลังที่กันเสร็จปุ๊บแปรงให้ดีนะคะให้ดูว่าคิ้วเรามันเป็นรูปแล้วโอเคแล้วนะคะแล้วค่อยเริ่มใส่สี ก็คือใส่สีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใช้แบบผู้ปากกาแบบดินสอหรือว่าจะใช้แบบ cake liner โดยการใช้พู่กันนะคะค่อยๆเติมสีเข้าไป โดยที่สีเวลาที่เราลงเนี่ยนะคะให้ลงให้หางคิ้วเนี่ย สีเข้มที่สุด หัวคิ้วอ่อนที่สุดคือเรียกว่าไล่จากอ่อนไปเข้มนะคะค่อยๆไล่ไปนะคะค่อยๆไล่ไปสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายเพื่อเป็นการเซตคิ้วเนี่ยให้ใช้มาสคาร่านะคะในการเซตถ้าสมมุติว่าต้องการย้อมสีคิ้วเนี่ยวิธีสิ่งที่ทำก็คือว่าให้ปัดย้อนขึ้นมาก่อนนะคะย้อนแนวขนขึ้นมาก่อนเสร็จแล้วค่อยปัดกลับไปให้มันอยู่ในแนวคิ้วที่เราต้องการเพราะว่าการที่เราทำอย่างนี้สองรอบก็คือว่าถ้าเกิดสมมติคุณปัดอย่างนี้อย่างเดียวใช่ไหมคะมันเอ่อมาสคาร่ามันก็จะครอบคลุมเฉพาะผิวด้านหน้าของคิ้วเท่านั้นแต่ถ้าเกิดคุณปัดกลับไปด้วยเนี่ยคือมันจะเคลือบขนคิ้วทั้งเส้นเลยนะคะทำให้คิ้วเราเนี่ยจัดทรงแล้วดูสวยงามมากกว่า อืม โอเค สำหรับ คนที่คิ้วตรงเนี่ยก็มีเขาเรียกอะไรอะความท้าทายตรงที่ว่าถ้าคิ้วมันตรงมากใช่ไหมคะบางทีมันดูแล้วแบบ ไม่ไม่ไม่โอเคเพราะว่าสิ่งที่ต้องการในการทำคิ้วตรงนี้เราต้องการให้มันเปิดหางมันเปิดออกไปค่ะเพื่อให้เวลาที่เราแต่งตาเนี่ยมันดูตรงนี้มีพื้นที่แล้วก็ดูสว่างสดใสไม่งั้นถ้าเกิดว่าคิ้วมันปิดตกตรงเนี้ยมันก็ดูทื่อใช่ไหมวิธีที่ทำก็คือเราสามารถจะกันนะคะโดยการเพิ่มมุม เขียนโดยการเพิ่มมุมตรงนี้ให้นิดหนึ่งเพิ่มเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ว่ามันดูมีเหลี่ยมนิดๆนะคะไม่ไม่ได้เหลี่ยมจัดนะแค่เพิ่มเหลี่ยมให้มันดูแบบว่าไม่ได้ทื่อจนเกินไปนักนะคะสำหรับ challenge ของที่สุดก็คือคนที่คิ้วตกแล้วคนที่คิ้วตกเนี่ยต้องกันอย่างระมัดระวังมากนะคะโดยการ ที่คุณครูทำให้ดูก็คือแทนที่จะไปกันช่วงตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยให้กันช่วงท้องช่วงใต้นะคะการเพื่อวิธีการกันคิ้วเนี่ยคือเรากันเพื่อให้เห็นกระดูกชิ้นนี้นั่นเองค่ะกระดูกโหนกคิ้วตรงนี้เพราะว่ากระดูกโหนกคิ้วชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นชิ้นที่ปกติถ้าจำได้จากวิดีโอที่แล้วคือเราทำ highlight shading ใช่ไหมคะเราจะต้องการไฮไลท์ให้ช่วงนี้มันดูโดดเด่นออกมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าคิ้วมันเยอะมันรกมันปิดท่วมไปหมดเนี่ยให้กันช่วงนี้ออกเพื่อโชว์กระดูกชิ้นนี้นะคะเพื่อให้เราจะได้สามารถไฮไลท์มันได้แล้วก็เปิดช่วงนี้ทำให้ดวงตาเราดู สว่างสดใสมากขึ้นอะไรประมาณนี้ <laughs> นะคะแล้วก็สำหรับคุณที่สักคิ้วไว้อยู่แล้วสมัยก่อนนะนิยมสักคิ้วไว้วิธีก็คือว่าให้กลบสีคิ้วไปเลยนะคะอาจจะโดยการใช้ สบู่หรือว่าใช้แว็กซ์หรือว่าใช้ รองพื้นที่มีเนื้อหนานิดนึงนะคะกลบสีไปเลยแล้วค่อยเขียนใหม่นะคะ อะล่ะ ก็จริงๆแล้ววิชานี้มันความยากอยู่ที่การมองให้ออกมากกว่านะคะว่ารูปหน้าใครจะเขียนคิ้วแบบไหนเพราะว่าในตามตำราที่ให้มาเนี่ยคุณครูให้เขียนคิ้วตามรูปหน้านะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่า เป็นรูปหน้าไข่ ก็คือให้เขียนคิ้วแบบคิ้วคลาสสิกแบบที่พิมวัดให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะคือหัวคิ้วหางคิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะคือก็คือเป็นคิ้วคลาสสิกถ้าหน้ารูปไข่ถ้าหน้ารูป หัวใจและหน้ารูปกลม ให้ใช้คิ้วโค้งให้ใช้คิ้วที่ออกรูปโค้งๆและโก่งๆนิดๆนะคะแล้วแต่ว่าเพราะบางทีอ่ะหน้าคนเรามันไฮบริดมันจะไปแบบว่าตามนี้โดยตรงเลยมันก็ยังไม่ค่อยได้นะคะแต่สำหรับคนหน้าเหลี่ยมเนี่ยจะพยายามให้ คิ้ว ชี้ขึ้นและป้านออกนะคะคือป้านออกนี่หมายถึงว่าให้หางเนี่ยถ้าเกิดว่าหางมันตรงนี้เห็นไหม ให้ป้านออกอย่างนี้ถ้าเกิดว่าหางมันคว่ำลงอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้ตาดูแคบนะคะแต่วิธีที่เราทำคือเราพยายามแต่งให้คิ้วมันหางมันป้านออกขึ้นขึ้นแบบนี้นะคะสำหรับคนที่หน้ายาวก็ เป็นคิ้วแนวตรงเห็นไหมตรงนี้ที่บอกเมื่อกี้คือถ้าเกิดว่ามันตรงมากเนี่ยสิ่งที่เราทำคือพยายามทำช่วงมุมด้านบนตรงนี้ทำให้มันเกิดมุมทำให้มันดูแบบว่ามีมิติมีอะไรมากไม่งั้นมันดูแบบเป็น ไม่รู้จะบอกคิ้วใครเลยคิ้วใครในการ์ตูนคิ้วชินจังอะไรอย่างงี้มั้งคิ้วตรงปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องลองดูนะคิ้วนี่เป็นความท้าทายอย่างมากในการ ในการทำเวิร์กช็อปของการการทำฝึกของวันที่เรียนนะคะก็ถือว่ายากทีเดียวเพราะว่าคิ้วแต่ละคนเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราดูอันนี้อย่างเดียวนะคะคือรูปหน้าก็ใช่เลยก็ใช่มันยังรวมไปถึงกระดูกของเขาเนี่ยว่าโอเคโครงสร้างเป็นอย่างไรยังไงคงต้องอาศัยการฝึกฝนอีกมากมายทีเดียวค่ะก็สำหรับวันนี้ พิมพ์ทำวิดีโอที่สาธิตการทำเขียนคิ้วอันนี้นะคะที่พิมพ์เขียนไว้คู่นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดูวิดีโอนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปดูวิดีโอสาธิตด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมแล้วเราเจอกันในอาทิตย์หน้านะคะสำหรับการเรียนครั้งต่อไปการแต่งตาค่ะ โอ้ก่อนจะไปนะคะอยากจะขอปิดท้ายวิดีโอนี้ด้วยว่าคุณครูทุกคนที่มาสอนที่ MTI หลังจากที่ผ่านไปทั้งหมดห้าครั้งนะคะพิมรู้สึกได้เลยว่าคุณครูที่นี่ มีจิตวิญญาณความเป็นครูจริงๆแล้วก็ใจเย็นใจดีมากเลยเพราะว่านักเรียน อย่างดิฉัน <laughs> ประเภทว่าป่วนตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีอะไรก็ถามอะไรแบบมึนๆงงๆฉันก็ถามไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือทั้งอดทนทั้งเข้าใจแล้วก็พยายามพยายามให้ความรู้จริงๆนะคะแล้วก็พยายามให้เราได้มีโอกาสฝึกฝนด้วยตัวเองไงก็ต้องขอขอบคุณคุณครูแล้วก็ขอบคุณโรงเรียนมาที่นี้ด้วยนะคะพิมอยากจะบอกอย่างว่าการที่พิมเอามาสรุปให้ฟังตรงนี้เนี่ย มันได้แค่เพียงส่วนหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าจุดหลักประกาศสำคัญของการไปเรียนเนี่ยคือการได้ปฏิบัติจริง แล้วก็มีคุณครูคอยให้ feedback อยู่ข้างๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ติดใจฟังแล้วชอบหรือว่าแบบเออมันน่าเรียนเนอะอะไรเงี้ยไปเรียนสิคะพิมพ์ว่ารับรองไม่ผิดหวังคุณครูน่ารักทุกคนเลยค่ะ